โยโย่วันนี้จะมาเล่น Ahri ครับ Ahri skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune เป็น Domination นะ key slot ให้เป็น Electrocute ส่วนสล็อตให้เป็น Sorcery นะครับ อย่างสวยครับ โคตรสวยเลยดูดิ เดี๋ยวมาดูท่า warp เอาว่ะ โคตรเซียน <laughs> เพราะว่าวันก่อนหน้านั้นก็เล่นไอ ทีม KDA ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบคุยแบบปกติเนาะนะครับ เพราะว่ามากับทีมก็คุยกับเพื่อนสนุกสนุกนี่ท่าเต้นมันครับ มีเพลงด้วยนะ ดูในนี้ดูแบบรับไม่ได้นะ แต่ไปดูใน MV เนี่ยโคตรเหมาะสม เซรัก เอาไอ้นี่มาเลยนะ Dark Harvest เอาดูนั่นนะ skill หนึ่งสวยมากครับ เป็นเสียงไอ้นี่ด้วยนะ เป็นเสียงแก้วกระจก ปูลิงปูลิงปูลิง เอาว่าเลนบนเปิดบัตรสวยครับ หางเปลี่ยนสีด้วยดูดิ เอาว่ะ ลีซิน ย้ำไอ้นี่ด้วยนะ ย้ำเลนบนซะด้วย skin นี้ที่ได้มาก็ได้จากเพื่อนที่ให้ quest มานะครับ ได้ quest จากเพื่อนมาให้เล่น Ahri ได้ S นะครับ <laughs> สนุกมากนะ ได้ quest มาเวลาทำ แบบเป็นการท้าทายดี เอ้าลีเผื่อไปเยอะ โดน สวย แต่รีเผื่อไปเยอะเกิน <laughs> ผมจะกลับแล้ว เอาต่อเหรอ รักมันยังมีแฟตอยู่นะ เว็บใหญ่ กลับมาได้ <coughs> จะเอายังไงดีหล่ำ สวย รีแฟต แฟตว่ะ แฟตจริง รักแฟตด้วย ผมก็ชามไม่โดนด้วยเมื่อกี้ <laughs> พี่หมีเพิ่งมาเหรอเวล5อยู่เลย โอเค เออ เออ เอาว่ะ โคตรเท่ แต่ damage ไม่น่าพอ เฮ้ย พอปะวะ เออ พอเฉย โอ้โห กำลังไป เอานี่ก่อน สวย โอ้โห ตายว่ะ พี่หมี เรียบร้อยครับ โอ้ย ชามไม่โดน ไม่นะ โอ้โห พี่หมีนี่สิ stun เขานี่แบบเป็น stun ที่แบบทื่อๆนะ แต่ โคตรมีผล โคตรมีประโยชน์เลย คือแบบเดินไปตันแบบโง่ๆก็ได้นะ โอ้ย เกือบตายนะ จินแตก พี่หมีต้องมาแน่ ดักรอพี่หมี ลักหายยาวเลย ลักไปบน เรียบร้อย มังกรฟรี <laughs> มันเอาอยู่เหรอ เรียบร้อย แต่หมีเขาได้ลิฟต์ไปว่ะ เฮ้ย เขาแฟดไป แฟดไปไหน <laughs> ชามไม่โดนอ่ะ มันไม่เดินเอียงอ่ะ ผมว่าหรือว่าผมคิดมากไปวะ การคิดเยอะทำให้เรา skill พลาดหรือเปล่า ต่อไปต้อง skill ทื่อๆหรือเปล่า <laughs> ถึงจะโดน เฮ้ย หลุดตำแหน่ง อือหือ แฟด โอเค <laughs> ขยันแฟดกันซะด้วย เรียบร้อยโดนสมัยตาย ทำไมในร่างผมตายหมดเลยวะ สวย โอ้โห นางถึก ไม่แปลกที่เขาจะไดฟอม มันถึกเกิน อ้าว ผมเห็นรักได้เคียวอย่างนี้รู้สึกปวดใจมากเลย อยู่ในเลนนางทำอะไรไม่ได้ เออ โชว์มาร์ทไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงนั่นน่ะ เออ เรียบร้อยเป็นหนึ่ง เรียบร้อย อือหือ ชามผมมาช้ามาก จินทีเดียว เออ นั่นแหละ เกมนี้รู้สึกจะตายเยอะไปหน่อย ผมก็กดชามอยู่นะ กดคลิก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  ชามไม่มา โอ้ย พี่หมีไม่ตาย <laughs> จิจี้ First Blood แต่ดิฉันคงตาย เออ ผมโดนแก๊งอะครับน้องๆ ไม่ได้นะ อย่างนั้นอะ ระยะไม่ถึง เอาจีนกระสุนหมด อะไรเดี๋ยว มาอีกแล้วเหรอ skill ติด minion ด้วยความที่ว่าระยะนางได้เปรียบกว่าเยอะ ไม่แยะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินแปลกๆ แฟดแล้ว ถ้าไม่แฟดมันก็โดนเลยโดนผมอยู่ดีระยะมันแกะ มันปรับมาใหม่เลยเนี่ยระยะมันโคตร กวนเลย มันโคตรกวนส้นเตียนผมเลย เดี๋ยวจะชามอัดหน้าเลย ถ้าผมชามโดนนะ แบบนี้มันก็เคลียร์เวฟไวเด็ เบิร์นทีแบบ เรียกว่าภูเขาไฟระเบิด นี่มันเสียงลูกแก้ว ตายซะ นี่แน่ ฆ่ามันเพื่อน นางจะออกแบนชีด้วยนั่นน่ะ ดูของก็รู้แล้วน่ะ อุ๊ย โอ้เกือบตายนั่นน่ะ เสียแฟต เลเวลบางอยู่นะ ทำเอาเรื่องไป เกือบตาย โอ๊ย อาเคนคอมเมตล่วงมา เกือบตาย <laughs> แจ็คมาไงอ่ะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินแปลกๆ ไอเนี่ยมันเดินแปลกๆ มันเดินวิ่งเข้ามาผมเลยเว้ย ต้องได้แล้วแหละเพื่อน ผมก็ว่าทำไมแบมมันแปลกๆ มันเดินเข้ามาโดนรับ skill ผมเต็มๆเลย เมื่อกี้เห็นแล้วแต่ช้าไม่ทัน ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอ้ตกใจ ตกใจป่าตัวเอง นางไปเอาบูมานี่หว่า คิดจะมาสาด skill ใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ได้เลยเหรอ คลิปยังไม่เข้าใจเย็น เออ เฮ้ย เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก ได้แบบมหาโหด เอา ไปไหนยัง อยู่ๆคลิปก็เดินหนี <laughs> อยากเข้าฉากด้วยอ่ะเพเดออน เข้าแล้วมาแล้วเซเวนเซเวนเล่นแทงด้วยนะดูดิ ดูของเขาดิ โคตรดีเลย ออกแทงเฉยโอ้โห ตายเอง ยังไงได้หรือเปล่าตรงนั้นอะ เอาว่ะ เอาเรื่อง โอ้เซเวนโดน shutdown สัญญาไปก็เท่านั้น โดน stun ไป เรียบร้อย เอาสรุปกลายเป็นว่าออกสัญญาเฉย โดนพอดี โอเค ผมชามผิด skill ผิด ไม่นะ เอาอีโดนว่ะ เอาไว้เฮ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ผมตายแบบจกกระโบเลสซิ่งอย่างนี้หลายรอบแล้วนะ แฟดว่ะ เอา เพนออน <laughs> แฟดทำยัง อยู่ๆก็แฟดเพนออน คิดว่าเขาจะหนีไปอีกทางหนึ่งมั้ง แต่เขากลับไม่ได้ไปทางนั้นไง โอ้โห โคตรแรง <laughs> เออรักไปเลย รักไปกันแหละคงประมาทไม่ได้เพราะตายอย่างนี้หลายรอบแล้ว ตายแบบชอบแบบเดาว่าไม่มีวอร์ดแล้วก็โดนเอง เอาโดนลัดไม่เป็นไร ถือว่าโอเค เพื่อนทำดี กิน เกิดได้ขออุ้ยไม่โดน แทงจนตาย แทงจนตัวตาย โอ้โห skill ไม่ skill cooldown เซ็งชิบหาย แต่ดาวเก็บงาน เอา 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 What the hell <laughs> อยู่ๆก็ควาต้าเฉย What the fuck <laughs> เฮ้ยโซเวน ตายซะลิเวน เอาโดนลัดอีกแก ทำไมเพื่อนแบบชอบจิกลัดวะ <laughs> มันต้องมีคนเดินหลงมาดิ ตายอยู่ดิ <laughs> โคตรแรงเลย เลเวนเดินผม one shot คือผมต้อง burst ทีเดียวให้ตายอ่ะไม่ตายคือผมตายเองอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้ ปาหอกไว้ เอ้ยอย่ามาเดินใกล้กันดิโอ้โหตายอย่างนี้ โอ้ยเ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 อ้ย โอ้ skill โดนไก่ไก่เกือบจิกตาย ตายนั่นน่ะ เอาว่ะยิง โอ้ยิงกันตายเลย เอาว่ะ เซอร์เวนโคตรได้เลย ไฮบริดเหรอ โอ้โห รักทีเดียวตายเลยอ่ะ ยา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  แต่เราปล่อยมังกรแบบทุกครั้งอย่างนี้ก็ไม่ดีนะผมว่า มังกรมันได้ตั้ง2ตัวแล้วนะ ไปไปไป let's go let's go let's go เกลียด skill burn มันมากอะ ชามไม่ถึง อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เลเว่นเกือบตายกันนะ เออ เขาไรเอง ไปไหน <laughs> ถามว่านางแรงไหมก็แรงนะ ผมก็เกือบตายกันแล้วเนี่ย สวยอีฟลิน เอาอันตีไปไหนวะนะ โอ้ยจินฟรี รับบอลลอนสวยนะแต่อีฟลินอันตีแล้ว อันตีไปอยู่กลางวง เออ ยิงดีๆ โอ้โหจินไม่แม่นเลย เออเอามันต้องได้สักทีหรือวะเออ ได้ออนมาตีบ้านแล้ว <laughs> ตัว damage อยู่นู่นหมดเลย จินตีบ้าน ตีตี ตีแล้วตีเออ เออเออ นั่นแหละ จีจี้